โอ้ยเนี่ยจะทำให้มันเปลี่ยนหมดนะเนี่ยเนี่ยไหมเออมันยังไม่มีเวลาจะเอานี่มาลงสักหน่อย
สวัสดีค่ะอยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้ว วันนี้เราพามาดู
หวานแม่ต้องโอสักหน่อยโอ้ย
สวนหอมผักชีที่ประกอบทำอาหารเนาะอันนี้ปลูกหอม หอมผักชีอ่าพิลิตพิลิตอันปลูกปลูกนี่ปลูกได้ที่เนี่ย
จ๋า
ต้นหอมประมาณนี่แล้วปลูกได้นานแล้วยังปลูกได้นาน
ปลูกวันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวได้สิบสิบห้าวันแล้วเนี่ย
เหรอ
อ่า
อ๋อ อันนี้ปลูกแล้วเราเตรียมแปลงนี่เนาะ
เตรียมแปลงอ่าเตรียมแปลงอ่าพรวนดินใช่ใช่
เตรียมแปลงพรวนดิน อันนี้ นี่มีห้าแปลงห้าแปลง อันนี้คือ อันนี้ต้นหอมผักชีเนาะ อันนี้ อันนี้ต้นผักชีกำลัง
อันนี้ผักชี อันนี้ผักชี
ผักชีกำลังกำลังขึ้น
อ่ากำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นที่ว่าหอมผักชีที่เขากินรับประทานอาหารกินกับใส่กับข้าวประกอบอาหารนะเนาะ
ใช่
อืม ขายถ้าเกิดขายขายถอนขายนี่ได้โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
โอ้โหตอนเนี้ยนะ ตอนนี้มันแพงเออประมาณแปดสิบเลยมั้งตอนตอนเนี้ย
แพง เนาะ เออ แปดสิบร้อยหนึ่งอ่ะ
แต่อันเนี้ยร้อยสี่สิบ
อ๋อ
ผักชีร้อยสี่สิบ
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อ
โอ้ผักชีนะ
อ้าว
คือ
เนี่ยเมื่อวานนี้เขาเขามาไอ้ปูกระเบื้องบ้านยายหนูอะของเขาขึ้นขนาดนี้แล้ว
น่าสน เหรออือหือนี่ต้นหอมผักชี
เออ
อยู่กับต้นหอมเนาะ อันนี้พันธุ์พิริตเอาไว้เอ็น เอาไว้ทำ
ตาพันเอาเก็บไว้เอง
เออพันธุ์เอาเก็บไว้กิน
ช่วงนั้นช่วงช่วงนั้นมันถูกไง ช่วงนั้นมันถูก
อ๋อตอนนั้นมันถูก
มันเหลือโลละยี่สิบบาท พี่ก็เลยเอาเก็บไว้พันเลย
เดี๋ยว ช่วงฤดูกาลหอมถูกก็เอาไว้พันเนาะ
อ่า ไว้พัน
ช่วงฤดูกาลหน้าหน้าหนาวประมาณ
อ่า หน้าหนาวน่าจะถูก
พฤศจิกาธันวาเนาะ
อ่า มันถูก
หอมผักชีจะถูกแต่หน้านี้จะแพงมากเลย
ใช่ใช่หน้านี้แพง
จะแพงมากก็คือ เป็นโอกาสของเกษตรกร <laughs> ก็ทำทำก็ไม่ยากก็ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ยากเออไม่ยากไม่ง่ายหรอกเออ
ไม่ยากเนาะเออ
แต่มันขึ้นอยู่กับราคานี่แหละ
เนี่ย เนาะราคาดี
เออใช่
อันนี้
ถ้ามันส่งได้สะดวกมันก็ดี
เออ อันนี้ผักชีกำลังขึ้น อันนี้เรามีเรามารีวิวตอนเด็กๆก่อนเดี๋ยวตอนถอนเดี๋ยวเรามา
กำลังขึ้น อ่าเดี๋ยวตอนถอนมามา
รีวิวอีกทีนึง อ่า อันนี้เขียวมากเลย
เดี๋ยวตอนถอนเดี๋ยวจะโทรบอก
เนี่ยเขียวมากเลย
นี่แหละประมาณ
เออ โอ้ยหอมผักชีขายดีดีตายเนาะ
โอ้โหดีที่
อืมหอมผักชี
ไอ้ไอ้ไหมเอ้ยโลละร้อยกว่าบาทนี่โอ้โหวันหนึ่งเนี่ยแค่สิบโลนี่ก็ได้พันกว่าบาทแล้ว
อืม พันกว่าบาท
แต่ว่ามันทำยากมันหน้าร้อน มันไม่ค่อยขึ้น
นะเออใช่ใช่
ทีแรกเนี่ยมันขึ้นดีนะเนี่ยมันยุบหมด
โอ
มันร้อน้จัด
นั่นแหละ มันต้อง
โอ้ยมาอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้อดเงินใช้เลยไอ้ไหม
พี่คิด ที่เขาเอาฟางรองนี่คือแบบว่า
อ่า
ให้มันชุ่มมีความชื้น
ให้ให้มันชุ่มให้มันชุ่ม
ให้มันมีความชื้นเนาะ
ความชื้นอ่า
เออ
ให้มันมีความชื้น
เออ อันนี้ เออ เอาฟางรอง อันนี้หอมผักชีก็
เอาฟางรองอ่าฟางรอง
สี่สี่แปลงเหมือนกัน หอมผักชีสี่แปลงเหมือนกัน
สี่แปลงเหมือนกัน หอมหอมนี่หกไอ้หมายหอมหก
เหรอ
อ่า
หอมหกอ๋อ เรามองเห็นหอมแค่ นี่
หกขนาด
โหเขียวมากเลยเนาะ
เออเออหกขนาดนี้ขนาดละสองสองกิโลสองกิโลครึ่ง
เวลา เขียว อันนี้อีกกี่วันถึงจะได้ถอนเนี่ย
ประมาณนี้แหละประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ได้ถอนแล้วไหม
เหรอ
อ่า ก็ได้เก็บแล้ว
ราคาดีเร่ง
เออราคาดีพอได้อยู่ถ้าราคาดีนะ
ราคาดีเร่งถอน
เมื่อปีกาย เมื่อปีกายนี่สามล็อกเนี่ยได้ไป
อ่ะ
สองหมื่นกว่าบาท
นู่นน่ะ อือหือ
มันราคาแปดสิบไง
แปดสิบปีกาย
นี่อันนี้
อ่าแปดสิบ
สามล็อก
อันนี้ร้อยหนึ่งราคาตอนนี้ถ้าหันสิ้นเดือน อันนี้
ถ้าทำสิ้นเดือนน่ะร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อย
อ่าอ่า
เนี่ยพี่ก้าวบอกอ่ะ
หกสิบร้อยสี่สิบ
อ๋อ
อันเนี้ยร้อยสี่สิบผักชีนะ
มันไม่มันไม่ทันเขา แต่อันเนี้ยทันอันเนี้ย
อ่าอ่า
มันไม่ทันเขา
จะได้อยู่ อันเนี้ยไม่ไม่ทันแล้ว อันนี้อีก อันนี้มันจะช้ากว่าอันนี้เร็ว
อ๋ออ๋อผักชีมันจะปลูกยากหน่อยเนาะหน้า
เออผักชี
โอ้
เนี้ยเนาะ
ปลูกยาก
เพราะว่าตอนนี้
แต่ราคาดีเนาะ
อ่าราคาราคาดี
ตอน ตอนนี้
เออเออ
หอมเนี่ยทำง่าย
ใครๆก็ไม่อยากทำแล้ว เพราะว่ามันโควิดใครก็ไม่อยากไปไหนอะ
ไม่แต่อันนี้มันก็ต้องมันขาดไม่ได้
อืม เออ
เออเรา
ถึงจะโค
แต่แต่เนี้ย
ก็ต้องส่ง
วิดอ่ะ
มันขาดไม่ได้
ขายไปได้แล้วทำ
เออ
เออเออ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ยมัน
ใช่
มันก็ยังเล็กๆน้อยๆมันก็ยังพอ
คือขาดไม่ได้ประกอบอาหาร
เพราะไอ้พวก
อ่า
เออ
ยิ่งเป็นโควิด มันยิ่งกินไอ้พวกนี้กันอ่ะ
ใช่ใช่
กินพวกหอมพวกไอ้นี่ไง
กินไอ้พวก
อืม
อืม
ไอ้หอมเนี่ยมันทำง่ายไอ้ไหม
อ่าอ่า
พี่นะอยากทำหอม แต่ว่าราคาหอมอ่ะ ราคาหอมใช่สมมติว่า เราซื้อเขามาน่ะ มันแพง
อ๋อต้นต้นพันธุ์น่ะ
เอาเอา หัวมันน่ะโลละหกสิบบาท
เออ
โลละหกสิบ
แต่อันนี้พี่คิดเอาไว้เองนะเอาไว้เองตั้งแต่ตอนที่ว่าเขาปลูกช่วงพฤศจิกาธันวา
อ่า คิดเอาไว้เองไง อ่า มันถูก
คือว่ามันถูกเขาก็เอาไว้ทำพันธุ์
อ่า ก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์
อ๋อ
มันถูกก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์
อืม
ที่ปลูกไว้อะมีขนาดเดียวเองไหมเนี่ยตั้งแต่นี่ไปนั่นน่ะ เนี่ยห้าสิบห้าสิบโล
เออ
พอมันแห้งแล้วเหลือสิบสามสิบสี่โล
ของเฮานะเฮาปลูกไว้กินนะแต่เฮาก็เอาไว้กินเป็นกระจะมันกินบ่เบิดนะเฮาไม่กินเป็นกระจะไอ้ไว้ทำพันธุ์เป็นกระจากคือกัน
เออปลูกได้เลยนะไอ้ไหมปลูกได้
ปลูกแล้วปลูกไว้กินนี่แหละ
เออ
เอาไว้ เอาไว้แจกแจกกันกินนะนะ
เออใช่ใช่
ถ้าจะทำจริง
เอ๊ะตอนนั้น
ๆ
ไอ้ไหมได้เอากับพี่ไปเปล่า
เอาไป
เออเออนะอันนี้ก็
ถ้า
เฮายังไปแบ่งให้พี่ม้วยเลย
เออเนี่ย
แล้ว
เออ
ถ้าจะทำจริง ๆ เนี่ยนะ
เออ
ถ้าจะทำให้ทำพันธุ์เราเอาไปใกล้ไปใกล้ไปเสียบหน้าหนาวแล้วทำไว้สัก ไอห้าโลอะเก็บพันไว้ไหว
อืม
เก็บไว้ไอ้ทำหน้าหนาวไอ้
ห้าโล
หน้าหนาว
ไหมเก็บไว้ทำหน้าหนาว
หน้าหนาวมันเยอะแต่มันงามแต่เนี่ยสู้หน้านี้ไม่ได้
เออ แต่มันงามแต่มัน เออใช่
สู้นานี้ไม่ได้ถ้า
หรอกราคาดี
ใช่
ทำได้อ่ะ
สู้หน้านี้ไม่ได้เออ
เนาะ เนี่ย ทำทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งนะ
เออ
คือเนี่ย บางคนเขาเฮ็ดบ่ได้
แต่มัน
เพราะว่าเพาะบ่ได้
อืม
เพาะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเออไม่ขึ้น อืม
เออ อันเนี้ย
แต่อันนี้ก็โอ้โหมันงามดีจังเลยนะเนี่ยใหม่แค่ไม่กี่ไอ้นี่เองอ่ะสามวันขึ้นน่ะ
เห็นเงินเลยเนี่ย แต่
คิดดูดิ
อืม
สามวันมันโผล่หมดเลยนะ
เออใช่หอมจะเป็นอย่างนี้แหละอืม
โอ้เออหอมมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย
สามวันโผล่เนาะ
โหสามวันโผล่ใหม่เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้วก็ อืมพอได้อยู่ถ้ามันไม่ร้อนไม่อะไรนะโอ้
อืม
ให้สมัยนะว่างๆสมัยมารดนะ
ทำได้เนี่ย มา
น้ำไว้
เออ
ลาดผักชีดิ
ที่แรกนายหมายเตรียมที่ไว้ ก็บอกว่าเกษตรแปลงใหญ่เขาจะเอามุ้งมาลงให้
เออ อ๋อ
แล้วคราวนี้มันยังไม่ทันได้สักทีไง ก็เลยตัดสินใจเอ๊ะลองลงไปก่อนที่ถ้าเขามาก็เผื่อเราได้ถอนก่อนว่างั้น
อ๋อ
เออเกษตรแปลงใหญ่อะเขาจะเอามุ้งมากางให้ไง
เออ เออเออเออเขาถ้าร่วมเกษตรแปลงใหญ่เขาจะได้นู่นได้นี่ได้ท่อได้อะไร
เออเป็น ใช่ใช่ร่วมเกษตรแปลงใหญ่ อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ ได้กากน้ำตาลได้ปุ๋ยหมักได้ถังได้อะไรต่ออะไร
อ่า ใช่ ใช่
โอ้ดีมากเลย เดี๋ยวตอนถอนเดี๋ยว
อืม
<laughs> โทรบอกเลยเด้อจะมาถ่ายทำอีกเออ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนถอนเราจะโทรบอก
เออ ค่ะอยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้วแล้วพามาดูการวิธีปลูกหอมผักชีเนาะอันนี้งามมากเลยเขียวมากเลยเออแล้วไม่ได้ฉีดยาอะไรมากมายเนาะ
ยังไม่ได้ฉีดเลยเนี่ยไหมไม่ได้ฉีดเลย
นะ
ไม่ได้ฉีดยาเลย
เออ
พวกหอมพวกผักชีนี่จะไม่ได้ใช้ยาเลย
ใช่เขา
อ่ากินได้สบาย ไม่ได้ใช้ยา
เขาเออปลอดภัยผู้บริโภค
อ่า
เขาขายให้พวกไอ้นี่ด้วยนะ พวกโรงพยาบาลอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โรงพยาบาลหนองม่วงอะวันพุธอะเนาะแต่ก่อนที่มันไม่ติดโควิดอะนะ
ใช่เออ ใช่ เออ
ยายน้อยแกก็จะมาเอาไปยายน้อยอะอ่า
ใช่ใช่ เขารณรงค์ให้เอาผักปลอดสารพิษ ไปขายที่โรงพยาบาลผู้ป่วยได้ทานอะไร มันจะได้ปลอดสารพิษเนาะพี่พี่ฤทธิ์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ปลอดสารพิษ
เออเออ อืม
อืมดูสินะดูสินะ
เขียวดี
โอ้เขียวมากเลยอะ
เขียวมากเลยแต่แต่ชอบใจตรงที่ว่า มันโลละร้อยนี่แหละโอ้โหเนี่ย
โอ้ มันโลละร้อยน่ะ
สี่หกหกหกหนานเนี่ยหกหนานเนี่ยจะได้คิดคิดคร่าวๆว่าจะได้เงินเท่าไหร่
แค่ตีเพื่อสองหมื่นเนี่ยไหม
โอ้โห เนี่ย
อ่าแต่แต่กว่าแต่เราคิดแค่นี้
โอ้โหท่านผู้ชม FC ดูสิเนี่ยเขาเจ้าของเขาก็คิดไว้ว่า
อ่า
เนี่ย หอมหกหนาน หอมหกหนานตีไปถึงงานไหมเนี่ย ไม่ถึงงานเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงงานหรอกไอ้ไหม
เนี่ยไม่ถึงงานเขาเขากะของเขาได้
ไม่ถึงงาน
<laughs> เท่าไหร่นะ
สองหมื่น
สองหมื่นเนาะ
อ่ะก็กะแค่ถ้าสมมติว่า
โอ้โห แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะเนาะ
ทำไม่ยากทำไม่ยาก
เนี่ยเขาปลูกกี่วันนะแตกออกมาเนี่ย
แตกออกมานะประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันได้เป็นต้นขนาดเนี้ย
สิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะนะถึงขนาดเนี้ย
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะถอถอนได้แล้วเนี่ย
อ่าใช่ใช่หอมว่ามันสามสิบกว่าวันก็ถอนได้แล้ว
นั่นน่ะ อือหือ
อ่า สามสิบกว่าวันไหมหอม
โอ้โห
สามสิบ
ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย
ก็
เอ๊ะ
ก็ทำทำบ่อยแล้วไง แต่ว่าช่วงช่วงนี้มันร้อน
ทำบ่อยแล้ว ช่วงนี้มันร้อนเนาะอืม
อ่า โอ้โหช่วงที่ทำใหม่ๆตรงนั้นเลยนะไอ้หมายตรงที่ที่ยังตรงที่ตรงนั้นนะที่ยังไม่ได้ขายเขานะลงไว้หกขนาดแต่คิดดูได้สองตันนะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
แต่มันถูกโลละยี่สิบบาท
เออ
งามขนาดเนี้ยโอ้โหใครมาเห็นใครมาเห็นก็ถอนแจกเขาอะไรเขาช่วงนั้นเราทำใหม่ๆเรายังไม่รู้หลักไง
อืม เออ
เรายังไม่รู้หลักแล้วทีนี้เราปลูกพร้อมกันพืชเลยพืชแล้วไม่ค้าเอาไม่ไหว
เออใช่ต้องอันนี้ต้องทยอยเนาะ
อ๋อมันต้องทยอย
ต้องทยอยถอนอืม
อ่า เอาเอาไม่ไหวทีแรกเราไม่รู้ไง
อ่าอ่าอ่า
เราไม่รู้คราวนี้เรามารู้แล้วไง ก็ต้องเก็บทีละขั้นตอนเอา
ใช่ใช่ทยอยปลูก
อ่าเก็บทีเออทยอยปลูก
ทยอยปลูก อันนี้มันจะได้ราคาสำหรับเราจะเห็นเงินเลยแหละ
อ่าใช่ใช่จะได้เห็นเงินเนี่ย
เนาะ
อ่า
เอ
จะเห็นเงินเดี๋ยวเบียร์ถอนนะ เดี๋ยวจะโทรมา
เออเออเดี๋ยวโทรถอนเดี๋ยวมารีวิวอีกครั้งหนึ่งฝากด้วยนะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะถ้า
รีวิวอีกครั้งหนึ่งเอออันนั้นก็โพดหวานไหม ดูดู
อ๋อเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวโพดหวาน อันนั้นก็โพดหวาน
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งถ้าชอบ
บ๊ายบาย
ค่ะ love love เราพามาดูกับหอมผักชี ที่ประกอบอาหารกินกับใส่ประกอบอาหารนะเนาะหอมผักชี ค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่มาชม
จ้า ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้าเจ้าเยี่ยม
เยี่ยม